สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซีทุกๆท่านครับ
แล้วพ่อใหญ่นั่นส่งข้อความมาว่า
ครับช่วงบ่ายๆของวันที่สี่ครับ
โทรติดแต่ไม่รับว่าซั่น
มาติดตามตัวเลขแนวทางครับของคุณพ่อ
คุยกันในไลน์แล้วไปแห้งแล้วเนาะ
เซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์ครับประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ว่าคุณพ่อนะครับที่เน้นย้ำฝากตอน เอฟ ซี เป็นตัวใดครับ เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งมาชมมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญครับ เอฟ ซี อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน สิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องครับ
เออบัดนี้ก็สิล่างแต่ตัวบัดนี้
ทางช่องเฮาอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ
ไงแล้วมันมีนอน
สิมาเรียน
เอาครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับเฮาไปโทรสัมผัส
เนาะพ่อ
อุ้ยงวดนี้พอมาคักแล้วสามแปดแปดสาม
สดๆกันเลยครับกับคุณพ่อ เซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์ครับ
จ้าสวัสดีค่ะพ่อ
คร
สวัสดีคัรับพ่อสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ ครับผม
โอ้ยคุยกันได้ยินบ่เนอพ่อขึ้นร่มแห้งแต่นอพ่อ
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินไหมบ่พ่อ
อืม
ครับครับร่มแม่พ่อ
ล่มพ่ออยู่กลางทุ่งค่ะพ่อมื้อนี้
อ๋อ
มาอันนั่งแวะข้างริมทางค่ะรอถ่ายทำเซียนเพิ่น เอ่อพอดีว่างก็เลยโทรหาพ่อ
อืมอืม
จ้ะพ่อมื้อนี้อั่น ว่ามาตามชุดสามตัวบนได้พ่อ เอฟ ซี อยากได้ชุดสามตัวบน
เออได้ได้ได้
เพราะว่าแนวทางตัวเลขของคุณพ่อก็ถือว่าเดินดีเนาะค่ะอังวันที่แล้วก็เข้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เอ้ยศูนย์เจ็ดเนาะพ่อ
แม่น
แต่ว่าชุดสามตัวเฮาพลาดแต้มเดียวแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์รอคอยหลายค่ะพ่อเพิ่นอยากได้ชุดสามตัวนี่ล่ะ
เก้าหนึ่งเจ็ดว่าแม่นบ่พ่อให้มางวดที่แล้ว
แม่นเก้าหนึ่งเจ็ดพ่อให้มา
เก้า เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดนั่นแหละที่ให้ไป
ครับ
เพราะว่าศูนย์น่ะมันสิดับหลายคนแล้วก็เลยเป็นหนาวๆร้อนๆก็เลยบ่เอาก้าวลงลองเบิ่งหาเทียมันอยู่ของเพิ่นอีหลีก็เลยเอาหนึ่งใส่ไง
อืม
เลยเป็นเก้าหนึ่งเจ็ดซะ
แล้วพอแนวทางชุดสามตัวนี้พ่อเฮ็ดแล้วไปค่ะพ่อ
อ่าเฮ็ดแล้วแล้ว
อืมเฮ็ดแล้วแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ชุดสามตัวเฮานี่งวดนี้หลายหางบ่ค่ะพ่อ
เก้าหาง
ทั้งหมดเก้าหางเนาะพ่อเนาะ
แม่นแต่ว่าสิเน้นอยู่นั่นแหละสิคู่หนึ่งหรือสองคู่นี่แหละ
โอ้มีตัวเน้นให้ผู้ใด
นี่
ว่าหลายตัวก็ซื้อแต่ตัวเน้นเด้อค่ะ เอฟ ซี แต่ว่าก็บ่หลายหางเด้พ่อชุดสามตัวเฮาลงทุนหน่อยแต่ว่าเฮาได้หลายเนาะ
อืม บ่ตดกระเตียงล่ะ
จ้า
โอ้ยคือร่มแห้งแต่เนาะ
อ่าเป็นจังไดบัดนี้พร้อมยัง
ค่ะพ่อเอาเลยค่ะ
อ่า เอาเลขวิ่งบ่
เลขวิ่งตัวเดียวกันบ่ค่ะพ่อกับชุดสองตัวที่พ่อให้
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันบ่เอาก็ได้ค่ะพ่อ
อืม
ว่าเขาได้ไปแล้วเนาะอันนี้เขาเอาชุดสามตัว
อืม จะว่าตัวนี่สามตัวเนี่ยมันสิมีอยู่กันพวกหลักร้อยพวกนี้อย่างมันนี่คือมีตัวรองมีแปด
ค่ะพ่อรักรักร้อยเฮ็ดแล้วหรอบ่คะพ่อ
หลักร้อยเฮ็ดแล้วแล้วห้ากับสองอ่ะ
หลักร้อยได้ห้ากับสองบ่พ่อรอบนี้
อืม
อ่า เอฟ ซี หลักร้อยได้ห้ากับสองงวดที่แล้วพ่อได้หลักร้อยอีหยังก็คือพ่อ
หลักร้อยเก้าศูนย์สอง
ค่ะ อ่าพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะหลักร้อย ของคุณพ่อก็คือห้ากับสองนะคะงวดนี้เนาะค่ะเนาะ งวดประจำวันที่สิบหกเมษายนเด้อค่ะ มักกะตาม บ่มักกะปล่อยผ่านนะคะ
อ่าจับคู่เนาะบัดนี้เนาะ
ค่ะพ่อ
ห้าแปดสาม
ห้าแปดสามค่ะพ่อ
ห้าสามแปด
ห้าสามแปดเอ้ามันเป็นเลขตัวเดียวกันตัวนี้พ่อ
ตัวเดียวกันกับหน่วยสิบไหม
โอ้
แล้วก็ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
ศูนย์สามแปด
ศูนย์สามแปด
ห้าศูนย์แปด
ห้าศูนย์แปด
สองศูนย์แปด
สองศูนย์แปด
สองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้า
ห้าแปดสอง
ห้า แปดสอง
หนึ่งสามแปด
หนึ่ง สามแปด
อ่า
เอาพ่อ
ครบแล้ว
หลักร้อยห้ากับสอง
อืม
แต่ว่ามันมีศูนย์สามแปดกับหนึ่งสามแปดมาจังไดพ่อ
หนึ่งสามแปด อันนี้โตคิดว่าสิคัดมันออกแล้วมันคัดออกบ่ได้
โอ้คัดบ่กล้าคัดออก
บ่บ่กล้าคัดออกสงสัยเป็นเลขโตสงสัย
ค่ะ
เพราะว่าจุดเด่นมันสิมีหลักห้าล่ะ
อ๋อเป็นตัวสงสัยก็เลยต้องเก็บไว้
เก็บไว้เพราะมันก็บ่หลายคู่
ค่ะ เก็บไว้ให้พิสูจน์เนาะพ่อเนาะ
แม่น
จ้ะ
หามันหามันจั่งใดจั่งหนึ่งของมันหลุดได้เนาะ
ค่ะพ่อ เอาสายคุณพ่อตัดไปนะคะเนาะ อ่า เดี๋ยวฉบาขออนุญาตต่อสายคุณพ่อสักครู่นะคะ พอดีฉบาคุณพ่อเป็นคนโทรเข้านะคะเนาะคงสงสัยสิครบกำหนดเวลาคุณพ่อเดี๋ยวฉบาโทรคืนหาพ่อเอา พ่อโทรเข้าแล้ว จ้าพ่อ
เอ้ยลืมลืมบอกกัน
ค่ะลืมลืมโทรกลับหาลืมโทรกลับหาพ่อแต่ว่ารู้ว่าอยู่นี่พ่อมันตัด
อืม ตัดต่อได้บ่ล่ะจังซี้
เอาเลยพ่อต่อแล้วลูกบ่ได้ปิดคลิปได้อพ่อ
อืม โอ้
จ้าเอาต่อเลยค่ะ
เอาตัวนี้เลยเนาะ
จ้าพ่อ
เอาเน้นไปก่อนๆจากสามคู่บัดนั้นก็ยังว่าม้วนอีกแค่นึงกับสองตัวใส่กัน
จ้าพ่อ
เน้นไปห้าแปดสาม
ห้าแปดสามนะพ่อ
เออห้าสามแปด
ห้าแปดสามห้าสามแปด
ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
สามคู่ก่อน
โอ้เน้นให้สามคู่นี่แล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ให้ว่านี่เบิ่งตามที่พ่อเน้นแล้วหลักร้อยพ่อเน้นหลักห้าแม่นบ่พ่อ
นี่รักหา
อ๋อหลักร้อยนี่เน้นหลักห้าเนาะ
วงนั้นเน้นรักเก้า
จ้าพ่อ อันนี้เน้นเป็นหลักห้าเมื่อกี้เน้นหลักเก้าเนาะพ่ออ่าก็ถือว่าหลักร้อยกะมา
แม่น
แต่น่าเสียดายสองตัวเฮาเบิดพลาดแต้มเดียวเนาะพ่อว่าซั่นก็สิแตกสามตัวคือเก่า อ่าบ่เป็นหยัง เอฟ ซี ตามกันต่อนะคะ มักก็จั่งตามนะคะบ่มักปล่อยผ่านเด้อชุดสามตัวนะคะเนาะ
เดี๋ยวก็ชุดเนี่ยนี่จะ สองสามมือแล้วเนาะ
จ้าพ่อ
ผู้ตัด โค้งสุดท้ายอ่ะหมู่ตัดอันชุดเดียวชุดเดียวทั้งล่างทั้งบนนะ
จ้าพ่อ
อืม
อ่าให้เวลาพ่อคำนวณคัดเน้นๆพ่อให้ได้แตกอีกนะคะงวดที่แล้วก็โชคมันกันไปนะคะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะสำหรับแนวทางของคุณพ่อนะคะเนาะ
แม่น
ชุดสองโตเขา แต่ชุดสามโตเขาพลาดแต้มเดียว นะคะฟังสคริปต์ให้ดีเด้อค่ะ เอางวดนี้มั่นใจบ่พ่องวดนี้สำหรับแนวทางชุดสามตัวเฮาพ่อ
บ่ว่ามันหลุดยากอยู่แล้วงวดนี้
แม่นบ่ค่ะ
มันใจแค่อืม
อืม อ่ะ เตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะ เอฟ ซี อ่าพื้นที่ก็สิอยู่อั่น ทุ่งนาแน่ล่ะค่ะ เอฟ ซี
<laughs> เสียงลมเสียงหยังวุยๆเนี่ยติ
จ้าพ่อเสียงลมเพราะว่ามารอถ่ายทำมันเซียนเพิ่นแหมค่ะนัดกันกับเพิ่นไว้ก็เลยมาจอดรออยู่เถียงนาแหมพ่อร้อนบ่มีหม้องอยู่แหมค่ะ
อืม <laughs>
ได้ออกจากบ้านมาแล้วก็เลยต้องรอให้เอาแนวทางนำเพิ่นให้ได้นะพ่อ
เออ
เอา เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะแนวทางตัวเลขของคุณพ่อนะคะล่มเนี่ยนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวจะบาหามุมกล้องก่อนเพราะว่าจะบาถ่ายทำหลายช่องทางนะคะกับทีมงานเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ คุณพ่อว่าอีกจักสองสามมือนะคะสิมาคัดเน้นให้ทั้งชุดสองตัวบนนะคะ
สองตัวบนสามตัวบนน่ะเออน้อยๆหาง
ชุดสามตัว จ้าพ่อ
เอาเน้นๆเลยเออมันไม่ค่อยสิ
คัดใส่กันเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นไม่ค่อยสิแข็ง
จ้า แคปหน้าจอไว้นะคะพ่อเน้นให้สามคู่นะคะลักลอยฟันไปที่หานะคะ อ่างวดที่แล้วนะคะแนวทางลักลอยของคุณพ่อกะเข่าเนาะค่ะเนาะ ฟันไปที่เก้านะคะงวดที่แล้ว เป็นแนวทางแคปหน้าจอไว้ เอาค่ะพ่อสุดท้ายนี้กราบขอบคุณขอบคุณพ่อเด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะพ่อได้มีโชคมีลาภนำกัน
ครับผม
ค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ยังหน้ากับ
อ่าครับมักชอบแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางฝากตอนกันเด้อครับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อเซียนศีรเทพเมืองเพชรบูรณ์ครับมักชอบแคปหน้าจอไว้
แจ้งตายยังไงแล้วพ่อ
สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ เอฟ ซี ทางช่อง โศกๆมันๆลำรวยสู้ขู่สุขคนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ